นี่เป็นชาวพุทธนะจะทำประพฤติปฏิบัติให้สมความให้สมกับเป็นพุทธศาสนิกชนเชื่อฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เจริญพรได้คุณโยมนะชอบทิศไหนถูกใจทิศไหนหรือสะดวกที่ใดก็เจริญแขวนถวายเป็นพุทธบูชาได้เลยก็ถือว่ามีอานิสงส์มีผลบุญผลกุศลมากมายเหมือนกันคุณโยมนะแต่ที่อาตมานำมาเล่าให้ฟังนั้นนะเป็นความเชื่อตามโบราณกาลคุณโยมนะอันนี้เป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะพระก็นำมาบอกเล่าเผื่อท่านใดอยากจะทำก็เจริญพรได้เลยนะพระก็ไม่ว่านะแต่ถ้าถามพระว่าอยากจะให้แขวนทางด้านทิศไหนพระก็ขอตอบตรงๆเลยคุณโยมทิศไหนก็ได้นะเออทิศไหนก็ได้เราได้ทำบุญกุศลคุณงามความดีสิ่งที่เรากระทำนี่แหละคุณโยมบุญกุศลคุณงามความดีย่อมส่งผลไปในทางที่ดีสำหรับบุคคลผู้ได้ทำนะเพราะฉะนั้นแล้วก็อธิษฐานได้เลยเหลืออันทิศสุดท้ายคุณโยมนะคือทิศตะวันออกเฉียงใต้คุณโยมอยู่ตรงไหนทิศตะวันออกเฉียงใต้อยู่ใกล้ๆกับประตูทางขึ้นสวรรค์คุณโยมถ้าขึ้นมาแล้วก็จะเจอเทวดาประจำอยู่ทิศนั้นทิศนั้นเป็นทิศของความสงบสุขร่มเย็นเป็นสุข